<coughs> โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ดูทุกคนนะครับอยู่กับผม kokeen นะครับและนี่คือ Superliminal เป็นเกมน่าจะเป็นเกมแนวแบบ Puzzle นะครับหาทางออกคล้ายๆกับ Subliminal ที่เคยเล่นไปแล้วเมื่อตอนนู้นนะครับโอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ คำเตือนนะครับเกมนี้มีภาพของแสงกระพริบนะครับ ใครที่เป็น photosensitive ก็ระวังด้วย ขออภัยในเสียงนะครับเนื่องจากว่า
Are you filled with feelings of self-doubt?
ไม่สบายนิดนึงเลยฮะช่วงนี้
Do you find yourself prone to minimizing massive dilemmas?
เสียงก็อาจจะแบบ ติดขัดนิดหน่อยนะครับ
Or for allowing the smallest problems to get blown completely out of proportion?
อุ้ยไม่ได้อ่านเลยอะไร WASD กับเมาส์นะครับเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาอันนี้มาโอเคมาแล้ว นะความเร็วเมาส์น่าจะประมาณนี้กำลังได้โอเคครับ ก็ทักทายทุกคนก่อนแล้วกันนะครับคือผมเรียกว่าไม่สบายแล้วกันนะ <laughs> แอบหายไปนานเลยแล้วก็ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับนี่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล นะฮะแล้วก็คิดถึงก็เลยขอมา อัดคลิปทักทายกันสักหน่อยนะครับแล้วก็พร้อมกับเกมใหม่ของเรา เป็นเกม แนว puzzle ครับปิดแก้ปริศนาหาทางออกไปเรื่อยๆนะครับป่าพร้อมแล้วลุย Perception is reality เรา มุมมองคือความจริงเอาไปได้ไหมเอาไป เอ๊ะ โอ้ กระโดดได้ครับหยิบตรงนี้ไม่ได้นะ ทางออกอยู่ตรงนี้ครับ
Terms of service accepted.
ยอมรับเงื่อนไขแล้ว
Congratulations on falling asleep. Welcome to Somnasculpt.
ยินดีด้วยในการหลับไหลนะคุณ
Your progress may be monitored by qualified specialists.
ขอต้อนรับ สู่ซัมเมอร์สักเขา การเดินทางของคุณนั้นจะถูกบันทึก
This orientation will adapt you to eyelids, our interactive, lucid induction dream state in which you retain full consciousness and control.
การแนะนำ พันนี้จะ ทำให้คุณปรับเข้ากับไอริส ได้ โอ้ อุ้ย คือ <laughs> เดี๋ยวนะ ผมสามารถที่จะย่อส่วน แล้วก็จะใหญ่ขึ้นอย่างนี้ได้ครับ มันจะใหญ่และเล็กขึ้นอยู่กับมุมมองเราครับ อย่างเงี้ยคือใหญ่เอาหัวแตกโทษโทษโอ้เราก็เอาลงมาโอ้ ปวดหัวเต็มร้อยป่ะเนี่ย อ่ะ ทางออกอยู่นี่ครับ เราหยิบอันนี้มาก่อน อันนี้เราน่าจะโดดขึ้นไปได้ โอเค เฮ้ย easy ป่ะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ห้ามเอาของเข้าไป why <laughs> เหลือก้อนแค่เนี้ยนะ <coughs> ไม่อยาก จะ แต่ห้ามเอาของเข้ามา แต่นะมันก้มได้แค่นี้เนี่ย อ่ะ สมมุติว่าถ้าผมเอาก้อนใหญ่ทำให้มันก้อนใหญ่ก่อน มันก้อนไม่ใหญ่อะ ก้อนใหญ่หน่อยดิอ่ะใหญ่ขึ้นปะไม่ใหญ่ขึ้นเลยครับ หยิบได้ปะหยิบไม่ได้ นี่ไง <laughs> หามุมแล้วโอ้ เอามา มันไม่ใหญ่อะครับทำให้มันใหญ่ เมื่อกี้เราแหงนหน้าขึ้นมันยังใหญ่อยู่เลย เข็นโต๊ะได้ไหม เข็นโต๊ะไม่ได้ครับ จริงๆเราควรที่จะเข็นโต๊ะได้นะ ปึ๊บ อ้าวถึงเลย กระโดดไวเหมือนกันนะกระโดดได้สูงจัดเลย
Confirmed. You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
ยืนยัน เรียบร้อย คุณสามารถเคลื่อนไหวได้อย่าง อิสระ ฮะ
Please note that I am the standard orientation protocol and that my voice has been explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team. I do not care.
ฉันไม่สนใจหรอกนะ ครับ เอามาทำอะไรนะ โอ้ เอ๊ะ อุ้ย ง่ายเกินว่ะทุกคน เราเดินอย่างชิลได้เลยอันนี้ คลิกขวาเพื่อหมุนครับ คลิกซ้ายก่อนนะ จับขึ้นมาก่อนแล้วคลิกขวาเพื่อหมุน นี่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันคือมุม ต้องให้มันตรงกับอันนี้ป่ะ ไม่ตรงอะครับ <laughs> อ่ะ เนี่ยอ่ะไม่ตรงตรงไหน ออกจะตรง มัน แต่ชิ้นมันไม่ มันใหญ่ขึ้นได้ไหม เออ มันใหญ่ขึ้นได้ครับ มันต้องใหญ่ขึ้นได้อีกครับ <laughs> มันต้องใหญ่ขึ้นได้อีกครับ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย ไอ้จะ
During eyelids, you will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a dream.
ระหว่างการทำไอริส คุณจะไม่ สามารถตื่นได้ โดยที่เพราะคุณไม่รู้ว่านี่คือความฝัน
Evidence. I have already informed you that this is a dream. You did not wake up.
อีกอย่างแจ้งไปแล้วว่านี่คือ
Please complete the remaining orientation activities.
ความฝันคุณยังไม่ได้ตื่นขึ้น ได้โปรดทำกิจกรรมปฐมนิเทศต่อไป ได้ครับ เราหลับแล้วก็เข้ามาทำธุรกรรมเอ้ยทำกิจกรรมอยู่ในความฝันละ Dream Soda วะ
Warning, you have deviated from the orientation pathway.
แรนดอม คำ เตือน
At the Pierce Institute, patient safety is a key node in our corporate priority tetrahedron.
เอ้า
A variable degree of force can and will be authorized to ensure patient safety. Please return to the orientation pathway.
ขอให้กลับสู่เส้นทางหลักโดยด่วนอ้าวเราอยู่นอกเส้นทางเหรอครับ อุ้ยใช้อีกประตูหนึ่ง หยิบแล้วหยิบไม่ได้ดิ เอามินิโซดามาชิบหายแล้ว อย่าบอกนะ เอาเจ๊งเหรอ ไฟมันดับอะครับ เราเอากระป๋องนี้ไปด้วยก็ได้ แล้วเราเดิน เอ๊ะ ข้างบนมีอะไรวะ ผมสามารถให้มันใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ครับ ใหญ่กว่านี้ครับ มันหันแนวตั้งไม่ได้วะอ่ะใหญ่ได้แค่นี้หรอ น่าจะได้แค่นี้ครับ แต่ไม่มีทาง อ๋อ อยู่ดีอ่ะ เอาไปด้วย เพื่อหิวน้ำระหว่างหิว เอ้ย ระหว่างเดินครับ ระหว่างหิวเลยวะ อุ๊ย ติดอะดิ กระจกแตก มา เอามาก่อนครับ ไม่รู้มีอะไร โอ้โห อย่าบอกนะ มันจะเข้าไปได้ยังไง F F F <laughs> ฮึบโยนไปไม่ได้เหรออ่ะเราเอาเข้าไปไม่ได้ครับ อ่ะได้แหละเอียงวะ
All environments perceived during eyelids should reflect a typical mental state.
ทุกการกระทำ ในช่วงไอริส
If you believe your mental state was compromised by Somnasculpt, please provide a comprehensive, rational explanation in your post-procedural survey.
จะหมายถึง สภาพใจของคุณ ถ้าเกิดว่าจิตใจของคุณ นั้น ถูกรบกวนโดยซัมเมอร์สคอลกำลัง
Completed surveys may be eligible for a gift card.
ติดต่อเราโดยด่วน ถ้าทำการทดสอบเสร็จแล้วคุณจะได้บัตรกำนัลขอบคุณครับ เป็นของรางวัลซะด้วย หยิบผ่านตรงนี้ไม่ได้นะ หยิบผ่านกระจกได้ไหมนี่ไงเอ้า เดี๋ยวเรามองผ่านกระจกได้ครับ ห้ามเอาอะไรเข้าไป เราก็โยนข้ามไปฝั่งนั้น ห้ามเอาสิ่งของครับวิดีโอกำลัง record เราอยู่นะ ในนี้มีอะไรปะ สวัสดีครับ หยิบไม่ได้เหรอ ทำไมทางมันเยอะเริ่มเยอะแล้ววะ เอ๊ะ โอ้ห้องเดิม แปลว่า เหมือนกันหมดเลยเหรอ อุ๊ย อะไรอะ เหมือนตัวหมากรุกเลยครับตัวม้า ออกไปก่อนแล้วกันนะ พาม มีที่เหยียบ2อัน และกระจก <laughs> อ่ะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ แต่หยิบไม่ได้นะหยิบได้แผ่นเดียว อ้าว ไม่ได้ครับ ใจ ได้แค่นี้ มันต้องมีอะไรสิกดได้ปะ กดไม่ได้ครับ หยิบโคมไฟได้ปะหยิบไม่ได้ครับ หยิบไม่ได้ครับ ห้องนี้ หยิบไม่ได้ครับ ถ้าเรากดอันนี้ถึงจะเป็นสีเขียวครับแปลว่า มันต้อง ใหญ่ใช่ ใหญ่กว่านี้ได้ปะ ผมจะพลาดมา2อันนะครับ นี่ไง <laughs> เอาเรื่อง เรามัน เซียนเกมหาทางออกไปแล้ว
Please stand by for polite recognition on your completion of the Somnasculpt orientation.
อะไรอ่ะ
You did it. To maximize the time allotted for your therapeutic journey, please do not delay in proceeding through the final doorway as indicated.
กรุณาอย่าเสียเวลาในการไปให้ถึงปลายทาง ขอบคุณครับเจอพอดี แต่มันไปไม่ได้หรือเปล่าเจ๊ ทางนั้นมีอะไรไหมครับ ซ้ายขวาหน้าหลังไม่มี อันนี้ผ่านไม่ได้ใช่ไหม อันนี้เหมือนมีรูเปิดอยู่ฮะ ไม่ได้วะ หยิบอะไรไม่ได้เลยครับ เอ๊ะ อันนี้เหมือนจะถล่มเลย ถ้า สมมตินะครับ ใหญ่ขึ้นปะ เอามันดันลงมาได้ปะ นี่ไง เยี่ยมไปเลย ทางนั้นทางออก อันนี้มีอะไรไหมฮะ อันนี้มันจะไม่มี เอ๊ะเราไป exit กันน่าจะออกได้ทางเดียว อันนี้ครับ อย่าบอกนะว่าจบเกมแล้วน่ะ ง่ายเกินหรือเปล่าครับแบบนี้แต่นี่มันเหมือนหลังเวที no เดี๋ยวทำไม loading มันยาว มัน loading มันยาว อะไรอ่ะ โอเคตื่นครับที่นี่คือ ตี 3เหรอ ตื่นเวลาดีซะด้วยดิ ห้องสวีทบี เราอยู่จากห้องไหนสู่ห้อง F ครับ นี่มีแฟ้มหน้าห้องด้วยนะ private อุ๊ยเอาอ่ะกรีนโซดาแล้วกันรอบนี้ ขอบคุณครับเอาไดเอทโซดาด้วยครับ มันกดได้ เครื่องละกระป๋องเหรอวะ กากเกิน มีอะไรไหมฮะ ซัมดอ อาเบสเลฟโพสบางประตูนั้นน่ะปิดไว้ดีกว่านะ ก็ได้ ตามนั้นตามนั้นโอ้ย ออกได้ปะ โอเค มันเหมือนห้องเดิมเลยครับ ไปทางนี้แล้วกัน อะไรวะเนี่ย ผมโดนหลอกเลย คือ หยิบก็ไม่ได้ครับในนี้ผมทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยมันยืดเอาหายแล้ว ฉากอยู่ข้างนอกนี่เราอยู่ในส่วนในสตูดิโอใหญ่ๆนะ กำลังโดนทดสอบอยู่ฮะ เปิดไม่ได้ด้วย ถ้าเราเอามาต่อกันจน ออกไปได้ได้ปะ หลายๆชั้นนะครับ แย่แล้ววะแล้วหยิบยังไงเนี่ย อ่ะ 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 ไฟมันชอบหลุดไปทางนั้นวะ โอเค easy ครับ
Hello,
สวัสดีครับ
my name is Dr. Glenn Pierce,
ผมชื่อดร. เกนเพี ยส
and I'd like to talk to you about being special.
ผมอยากจะคุยกับคุณเรื่องที่คุณแบบ พิเศษ
So special, in fact, that we have no idea where you are.
พิเศษมาก ถึงขั้นเราไม่รู้เลยว่าคุณอยู่ไหนแต่ไม่ต้อง
But not to worry, we're working on it.
ห่วงนะครับเรากำลังตามหาคุณอยู่ หรอ ผมอยู่ไหนวะ ปวดหัวแล้วเนี่ย เรา ไม่สามารถนะ ขอบคุณครับ ได้มากล่องหนึ่งเหลือแหละครับ ให้เราโดดขึ้นไปได้ก็พอ กล่องนี้เหรอ อุ้ยหลอกตาเก่งซะด้วย ทางนู้นครับ หยิบอะไรได้มั่งเนี่ย ผมต้องหาใช่ไหมว่าหยิบอะไรได้มั่ง นี่คืออะไร แต่นะ มันเหมือนขาโต๊ะ เนี่ยครับ เห็นอย่างเงี้ย อันนี้ตรง พอแล้ว พอแล้วไงต่อ นี่ครับ โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะ มีบันไดอยู่ด้านนู้น ไม่พอครับ ต้องใจกว่านี้ ไอ้ อ้าว ขอใหญ่กว่านี้ ขอมุมดีกว่านี้ด้วย โทษที ประมาณนี้ครับ ฮึบ ไง เรามันที่สุด เอามาได้ปะ เรานี้มาได้ปะ ได้ครับ เล่นยาวเลย ถ้าเอาไปเล่นยาวเลยบอกเลย เฮ้ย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  ฮึบ มีอะไรไหมนะ ทางหนีไฟ ผมว่ามันอยู่ที่มุมที่เรามองไอ้นั่นอะไอ้ทางออกอะครับ ถ้าเราหามุมมองดีดีๆได้น่าจะดึงได้แบบตะกี้ น่าจะแถวนี้นะ หรือเปล่าวะ ไม่ใช่อ่ะ ตรงนี้เหมือนมีแง่งอะไรด้วยครับ ถ้าเรา อ๋อ เดี๋ยวนะเชื่อม ประมาณนี้ป่ะ ได้ป่ะวะ โอเค ไป
Hello, my name is Dr.
สวัสดี ครับผมดร.เกนเพียส
Glenn Pierce, and I'm just popping in to give you a quick update on where you are.
พอดีอยากเข้ามา ทักเนี่ย จะได้มาอัปเดตว่าคุณอยู่ไหน
We still don't know,
เรายังไม่รู้เลยครับ
but please keep moving forward and hopefully you prefer frequent updates to being reminded that you are completely lost.
แต่ว่า ได้โปรดเดินต่อไป โอ้ เดี๋ยวนะ มัน อันนี้มุมไม่ได้แล้วนั่งได้ปะนั่งก็ไม่ได้ครับโอ๊ย หรือก้อนนี้ก่อนครับ ลูกเต๋าปะอันนี้มันคือลูกเต๋าปะ นี่ไง เราเอาลูกเต๋ามาเพื่อเป็นที่ปีนก่อนนะ โอเค ก้อนนี้นี่เอง เราก็ไปตรงนู้นครับ หยิบไอ้หมากรุกสีเขียวออกมา อุ้ย โบ๊ะ เป๊ะเลย let's go ออกมาข้างนอกแล้วครับ ว้าว ข้างนอกจริงเปล่าวะเนี่ย ฮัลโหล <laughs> อยู่ที่ไหน
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce, and we still can't find you.
ดร. เกนเพียสอีกแล้ว แต่เราหาคุณไม่เจอเลย
But you should now have access to a series of elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up.
ตอนเนี้ย คุณน่าจะไปถึงโซนลิฟต์ ได้แล้ว นะ ที่ทำให้คุณค่อยตื่นได้นะ
You should also find a variety of emergency exit signs
คุณน่าจะ เจอป้าย
that should lead you to them.
ทางออกหลายแบบด้วย
Will all of this work?
พวกนี้จะได้ผลไหม แน่นอนครับ
Absolutely.
เรากำลังหาทางแบบค่อยๆตื่น อ่ะ มีเดี๋ยวนะ มันมีวิทยุมีอะไรอยู่ข้างบนด้วย อ่ะ
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce.
เอาออกมาก่อนครับ
In the event that this elevator does not wake you up, please don't interact with anything that strikes you as psychologically significant,
ถ้าเกิดว่าลิฟต์เนี่ยทำให้คุณไม่ตื่นแล้ว ก็อย่ายุ่งกับ
as we will no longer have any way of controlling it.
ของอย่างอื่นนะ เพราะว่าเราก็ควบคุมไม่ได้เหมือนกันเนี่ยอย่างเช่น
For example, if you see your parents,
ถ้าเกิดคุณเจอพ่อ แม่
please punch them in the face as hard as you can
ก็น่าต่อยพวกเขา
and immediately run away.
เลย จากนั้นก็ชิ่งซะ วาย ผมต้องไปไหนอะไปข้างบนเหรอ ไปบนนั้นหรือเปล่าครับ มันมีทางออกอะ อาจจะใช่ก็ได้นะ ค่อยๆต่อ คือ <laughs> เดี๋ยวผมใช้อันนี้อันเดียวได้วะ ใกล้ความจริงแล้วฮะ ถ้าผมเอาลูกกลมๆ ติดไว้ตรงนี้ ฮึบ ฮึบเอ้ยย่าในที่สุดว่ะอ้าว เปิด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 โอเคมืดมืดมืด ไปไหนดีครับ หรือต้องปิดให้หมดเหรอ ไม่มันก็กดทีเดียวก็ดับหมดแล้วนี่ อุ้ยอะไรอะ เจอครับ อะไรวะเนี่ยเปิดไฟก่อนนะ มองไปเห็น ดาวเทียมเหรอ สามเหลี่ยมตรงกลางครับแล้วนี่มันมีโครง นี่คือตรงไหนวะเนี่ย มันใช่ห้องที่เราเดินออกมาตอนแรกไหมนะ ลองกลับไปดูไหมครับ หรือมันทำยังไงได้บ้าง กลับไปดูเหรอ เดี๋ยวมานะครับลองกลับไปดูก่อน <laughs> ผมเจอแล้วครับ ผมเจอ โอ้ไม่ก็ทำไม exit อยู่ตรงนี้วะเข้าไปได้เลยไหมอุ้ยเดี๋ยว very good เจอเฉยอะดิ ไป ไม่ได้เนี่ย อุ้ย loading แล้วทำไมมันเบี้ยวเบี้ยวขึ้นเรื่อยๆ กลับมาแล้วครับเวลาตี 4โอเคครับผมทางนั้นผมว่าได้เวลาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe กันได้นะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับกับ Superliminal นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า